พี่เก๋ไปอ่านพี่เก๋ไปอ่านพี่เก๋ต้องอ่านตลกมาก
เนี่ย ณัฐพงษ์ระบุว่าขณะนี้บ้านเรือนร้านเรือนต่างๆได้รับความเสียหายอย่างหนักต้องอาศัยน้ำประปาทำความสะอาดการปล่อยน้ำต้องค่อยๆเพิ่มแรงดันนะป้องกันท่อแตกน้ำประปาจึงค่อยๆไหลซึ่งในเบื้องต้นอาจจะไม่สามารถใช้น้ำได้ตามปกติ <coughs> การฟื้นฟูเราต้องทำความสะอาดบ้านหลังน้ำท่วมใช้อุปกรณ์หลายอย่างทั้งถุงดำเพื่อกำจัดสิ่งปฏิกูลกองขยะมหาศาลที่กำลังล้นเมืองต้องอาศัยแรงงานจากพื้นที่นอกพื้นที่จำนวนมากเพื่อเร่งกำจัดขยะที่กำลังส่งกลิ่นเน่าเหม็นในหลายแห่งโดยเฉพาะในตลาดกิมหยงต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรค
ไม่บอกไม่รู้นะว่าการฆ่าเชื้อโรคมันต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้ออีได้อีเทงไม่บอกกูกูไม่รู้เลยเนี่ย
นอกจากนี้นะครับเราต้องตรวจสอบโครงสร้างบ้านจัดการเฟอร์นิเจอร์ที่ถูกน้ำท่วมขังเป็นเวลานาน
โอ้ยเหมือนบอกว่าขี้เราต้องล้างก้นน่ะคุณผู้ชมมันมีใครไม่รู้วะว่าขี้ต้องล้างก้นสิ่งที่กูอยากรู้คือมึงหาน้ำยาฆ่าเชื้อจากไหนมึงหามาได้กี่ลังคุณผู้ชมเปรียบเทียบการทำงานของสองพรรคอีพรรคหนึ่งไปนั่งต่อไม้กวาดอีพรรคหนึ่งนั่งดูภาพถ่ายทางดาวเทียมแต่อีพรรคเนี้ยมันไม่มีมันเรียนหนังสือไม่เยอะไงมึงก็เอาไม้กวาดไปเอาถังออกซิเจนไป เอาผงซักฟอกไป
เอาเรือไป
เอานมไป เอาเสื้อหนาวไปเอาแปรงสีฟันไปเอาแปรงขัดพื้นไปเอาผ้าขนหนูไป อีพรรคเนี้ยพรรคไม่มีการศึกษาส่วนพรรคที่มีการศึกษาเราต้องเริ่มฟื้นฟู รู้ไหมครับว่าการทำความสะอาดนั้นต้องใช้น้ำประปา
ต้องใช้น้ำยา
กูไม่รู้ตั้งแต่ออกจากกูมากูไม่รู้เลยว่าการทำความสะอาดบ้านต้องใช้น้ำประปา แล้วสื่อก็ชื่นชมว่าสิ่งนี้ดีมากฉลาดมากมันคืออะไรกูออกจากมากูไม่เคยรู้เลยว่ากูต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อโรคในตลาดกิมหยง
คุณรายการเช้า รายการเช้ารายการเช้า รายการเช้ารายการเช้า
พี่เกแต่มันอ่านแล้วมันโมโหอะว่าอะไรของมึงพลามบลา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 แล้วมันไม่มีใครเอะเลยเหรอว่าสิ่งนี้มันบลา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 อะไรอย่างเงี้ย